ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องธันวา พี อี เจ็ดเจ็ด Channel นะครับสำหรับช่องน้องใหม่นี้ครับมีข้อมูลเหรียญนะครับมาฝาก เพื่อนๆที่กำลังเก็บสะสมเหรียญอยู่ในณขณะนี้ครับว่าเหรียญที่ทางช่องได้เตรียมมาให้เพื่อนๆได้รับชมใน ครั้งนี้นะครับว่าเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับเราไปติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญนี้กันนะครับ สำหรับเหรียญ ชนิดสิบบาทนะครับสองสีนะครับองค์พ่อรอเก้านะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้านะครับนี่คือลักษณะด้านหน้าของเหรียญครับมาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญครับจะ ตรงกลางเหรียญครับ จะเป็นรูปนะครับพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนครับมีข้อความว่าประเทศไทยและมีอักษรเบรลนะครับ ที่ให้ผู้พิการทางสายตานะครับ ได้สัมผัสว่าเหรียญนี้คือเหรียญชนิดสิบบาทนะครับและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตนะครับคือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหกครับด้านใต้จะมีเลขไทยกับเลขอาราบิกนะครับบอกว่าเหรียญนี้คือเหรียญชนิดสิบบาทนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สิบนะครับนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ติดอันดับ ที่สิบของเหรียญหายากชนิดสิบบาทนะครับ แต่ก็มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบล้าน ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญ ชนิด ยู เอ็น ซี นะครับหรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับจะมีราคานะครับที่ในแต่ละเพจครับมีการขายอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญ ชนิด ยู เอ็น ซี นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาก็จะประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่ทางช่องนะครับได้ รับมานะครับก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆที่ กำลังเก็บสะสมเหรียญที่ ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญปีสามสิบหกนะครับณปัจจุบันไม่แน่ใจว่านะครับ จะพบเจอกันหรือเปล่านะครับเพราะนักสะสมมีการเก็บสะสมกัน เกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับ ของ องค์ในหลวงนะครับ องค์พ่อรอเก้าเรานั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีข้อมูลนะครับว่า เพื่อนๆเจอเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับควรเก็บไว้เลยนะครับวันข้างหน้าราคาสูงกว่าที่ทางช่องได้กล่าวไปแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบแบบสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆได้ตามหาสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามกับทางช่องนะครับจะได้ รับข้อมูลนะครับที่ทางช่องได้ นำมาฝากนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การรีวิวเหรียญปีสามหกนะครับชนิดสิบบาทไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ